จบเมนูสุดท้ายของเบาๆนะฮะ spongy เด้งๆ ดึงๆ กันนิดหน่อยนะครับ เราจะทำมัชเมลโล่กันครับ ต้องบอกว่าอย่างนี้ฮะสำหรับคนอเมริกันเวลาที่เขาทำมัชเมลโล่เขาก็จะมีเจลาตินนะครับแล้วเขาก็จะมี corn syrup เป็นส่วนประกอบหลัก ซึ่ง corn syrup เนี่ยบ้านเขาถูกครับ แต่บ้านเราแพง ดังนั้นนะครับมัชเมลโล่ของเราเราจะใช้น้ำผึ้งแทน corn syrup ครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าครับ ง่าย แต่ใช้เวลานิดนึง ใช้เวลาคืออะไรครับ เราต้องพักให้เขาแบบว่าเรียกเลยครับ แห้งขึ้นนะครับหนึ่งคืนครับผมนะฮะเอาละครับนี่คือผงเจลาตินใส่ลงไปในโถผสมก่อนเลยครับ หลังจากนั้นนะฮะพอเราใส่ลงไปในโถผสมแล้ว ผมก็จะใส่น้ำตามครับโรยเนี่ยฮะรอบๆ ให้มันอุ้มเจลาตินไว้นะครับ ช่วยเขาโดยการที่ว่าคนนิดนึงให้เจลาตินเขาแตกตัวนะฮะ หลังจากเจลาตินเขาผสมกับน้ำนะครับเขาก็จะบวมขึ้นครับ เสร็จแล้วเราก็ทิ้งไว้ในโถผสมแบบนี้นะครับใส่ลงไปในเครื่องเลยฮะเพราะเราให้เครื่องเป็นตัวทำงานนะครับแล้วก็ใช้หัวตีที่เป็นลักษณะตะกร้อครับผม หลังจากนั้นนะฮะหม้อครับ เราจะใส่น้ำลงไปประมาณสี่ช้อนโต๊ะหรือว่าหกสิบมิลลิลิตรนั่นเองนะครับเสร็จแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลครับน้ำตาลนี่เราใช้สามร้อยแปดสิบกรัมครับ น้ำผึ้งนะฮะพลเอามาแทน corn syrup แบบฝรั่งเขานะครับเราใช้ทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบกรัมครับ หลังจากนั้นก็เอามาตั้งไฟครับ ระหว่างนี้นะฮะที่น้ำตาลยังไม่ละลายนะครับพลเตรียมถาดเนี่ยครับพลจะทำมัชเมลโล่ใส่ถาดแบบนี้นะครับ มีถาดที่ขอบสูงหน่อยจะดีมากนะครับน้ำมันครับผม ไม่ต้องเยอะนะครับเพื่อกันไม่ให้มัชเมลโล่ติดก้นถาดพลทาน้ำมันนะครับแล้วก็พักไว้ก่อนถ้าเผื่อคุณผู้ชมสมมุติว่าอยากได้มัชเมลโล่เป็นชิ้นใหญ่ๆใช่ไหมฮะเราก็เทลงไปทั้งถาดเลยก็ได้ครับพอมันแห้งปุ๊บเราก็ตัดเป็นชิ้นตามที่เราอยากได้แต่วันนี้พลอยากให้ทำเป็นลูกกลมๆเล็กๆนะครับผมก็จะใช้หัวบีบฮะบีบมันไปเป็นก้อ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 นลักษณะนี้นะครับอ่ะน้ำตาลเราเริ่มละลายแล้วนะครับแต่จะต้องละลายอย่างดีและได้อุณหภูมิที่เหมาะสมด้วยนั่นก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบองศานะครับเอาละครับเราเขย่าเขย่าหม้อนะฮะ ให้น้ำตาลและน้ำผึ้งทุกอย่างละลายเข้ากันดีครับ ผมตั้งเทอร์โมมิเตอร์ไว้ที่อุณหภูมิหนึ่งร้อยยี่สิบองศานะครับ อ่าถึงแล้วนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบองศาพลก็ยกออกจากความร้อนครับ หลังจากนั้นสิ่งที่เราจะทำก็คือว่าเราเปิดเครื่องเลยครับตอนแรกก็ไม่ต้องเร็วมากนะฮะ กลางๆไว้ก่อนครับ นะฮะ แล้วก็ค่อยๆหยอดลงตรงข้างๆโถผสมครับ หยอดหมดแล้วเร่งความเร็วเลยครับ แล้วเราก็ตีนะฮะให้ส่วนประกอบเนี่ยครับเย็นลงครับหลังจากนั้นเขาจะค่อยๆฟูขึ้นแล้วก็เป็นมัชเมลโล่ครับ เนื้อสัมผัสเป็นมัชเมลโล่แล้วนะฮะเราจะสังเกตว่าคล้ายๆกับเมอแรงนี่แหละครับแต่ไม่มีไข่ขาวเลยนะครับ เรียบร้อยแล้วน่ารับประทานไหมครับจริงๆแล้วเวลาที่เราทำ whoopie pie แล้วเรามีตัวที่คล้ายๆเป็น หนึบๆคล้ายๆมัชเมลโล่เนี่ยนะฮะก็ใช้ทดแทนกันได้เลยนะครับ ถ้า เราอยากได้มัชเมลโล่ที่มีสีสันนะครับก็ต้อง ใส่สีลงไปด้วยนะครับใส่ได้ครับมัชเมลโล่ของพลเนี่ยนะฮะต้องบอกว่าสีเขาออกเหลืองๆนิดหนึ่งนะครับไม่ต้องตกใจเพราะว่าเหลืองๆนั้นก็มาจากเจ้าตัวของน้ำผึ้งนั่นเองนะครับ ได้มัชเมลโล่เยอะแยะเลยนะครับแต่ก่อนที่เราจะมารับประทานได้เนี่ยนะฮะเราต้องคอยให้เขาเซตตัวซะก่อนนะครับใช้เวลาประมาณ สิบสอง ชั่วโมงในระหว่างนี้นะครับเราพักในถาดแล้วเราก็หาพลาสติกแรปถนอมอาหารปิดคลุมผิวหน้าไม่ให้เขาโดนอากาศครับ จริงๆทิ้งไว้ไม่ต้องถึงกับค้างคืนก็ได้นะฮะก็อากาศเมืองไทยแห้งง่ายครับ น้ำตาลไอซิ่งครับบางคนชอบแป้งข้าวโพดนะฮะ แต่สูตรของพลน้ำตาลไอซิ่งเพราะว่าในน้ำตาลไอซิ่งก็มีแป้งอยู่เหมือนกันครับ ส่วนข้างล่างที่เราทาน้ำมันนะครับเนี่ยฮะเราต้องดึงขึ้นมานะครับมันหลุดได้ง่ายๆแล้วเราก็คลุกกับไอซิ่งอีกทีหนึ่งครับเคล้านะฮะให้เนี่ยฮะน้ำตาลไอซิ่งคุมทั่วๆชิ้นแล้วนะครับง่ายไหมครับคุณผู้ชมมัชเมลโล่เด็กๆหลายคนชอบทานแต่หลายๆคนก็ไม่รู้ว่าทำยังไงนะครับลองทำเองที่บ้านดูแล้วเราสามารถทำมัชเมลโล่ที่มีรสชาติของน้ำผึ้งแบบนี้ได้สามารถเก็บไว้ได้นะครับไม่ต้องแช่เย็นนะครับแค่เก็บในกล่องหรือโหลที่เป็นสูญญากาศนะครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งรสชาติมีรสของน้ำผึ้งด้วยเบาๆทำเองได้ง่ายๆมัชเมลโล่น้ำผึ้งเบาๆครับ